จากปากของพวกแวควาฟี่ ซึ่งข้าพเจ้าคิดว่า ได้ตอบสวนพวกเขาไปว่า มาไซสารเลว ร่างที่เห็นยืนตระหง่านอยู่ในชุดออกศึกอันป่าเถื่อน เท่าที่ข้าพเจ้าคุ้นเคยกับพวกป่าเถื่อนมาตลอดชีวิต ข้าพเจ้าคิดว่าไม่เคยพบเห็นอะไรที่น่ากลัว หรือทำให้รู้สึกขนพองสยองเกล้ามากไปกว่านี้ เริ่มจากชายผู้นี้มีรูปร่างสูงมาก สูงเกือบเท่ากับอัมสโลโปกัส ข้าพเจ้าอาจจะกล่าวได้ว่าเขามีรูปร่างงามสมส่วน แต่มีใบหน้าของปีศาจร้าย ในมือขวาของเขาถือหอกยาวประมาณห้าฟุตครึ่ง ใบหอกยาวสองฟุตครึ่ง กว้างเกือบสามนิ้ว พร้อมกับมีหนามแหลม ทำจากเหล็ก